สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนแรกครับ แก่งๆสิแหละครับ ฝนก็สิตกแหล่บ่ตกแหล่จักแนวเลยดอกว่า <laughs> มันบ่แม่นสิได้หอบผ้าเขาแลหนีคือเก่าติ
เป็นได้ไปนี่
ก็ส่งสิเอาเรื่อยเรื่องสิเอาบ่เรื่อยอยู่นี่ล่ะคือจังไดบุมื้อนี้เฮาก็สิ เฮ็ดแจ่วกันเด้อครับ นี่เฮาเฮ็ดแจ่วกันเด้อครับ แจ่วมื้อนี้ต้องใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อย นี่เฮาก็ มันเป็นสิล่ะครับอากาศมันก็บ่อำนวยเฮาก็ไป หาก็บ่ได้แล่นหน้าแล่นหลังย้อนฝน มันเป็นน้ำฟ้าน้ำฝนนี่แหละครับ ฟ้าฝนบ่ตกบ่หยังเฮาก็ เฮ็ดได้ดีอยู่ในก็ได้ อันนี้เห็นว่าไปตึกแหว่าซั่นก็ยากตอนน้ำฝนอีกละ เอ้า ฝนปีนี้ก็บ่ถือว่านั่นหรอกครับ ก็ดีอยู่ดอกเบิ่งแล้วก็ได้ถ้ามีฝนนี่ดีดิอันใดก็ดีไปหมดนั่นล่ะ เกี่ยวกันเด้อครับ กินแบบ เฮาก็กินแบบธรรมดาบ้านเมืองเฮานี่ล่ะกินแบบง่ายๆกันนี่ล่ะบ่จำเป็นต้องไป ยากวุ่นวายหยังก็ดอกกระเดียดหรอกครับพี่น้อง เอาโอ้
โอ้
น
กูโผลงี
่
เบิดเลยพ่อใหญ่ <laughs> อายุบ่กูลงถ้วย
นายเนาะบัดนี้เนาะ
สร้างพ่อใหญ่เอาไป
เสียดายเด้อครับนี่มันเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ มันแต่เขาเจ้าเฮ็ดมาให้เฮาดิ เอานี่เฮาสิใส่ เดี๋ยวนี้ต้องใส่น้ำปลาด้วยครับพี่น้อง ใส่เข้าไป นี่ ครับใส่น้ำปลาแล้ว ขาดบ่ได้คือแจ่วขมนี่ครับพี่น้อง ร้านว่าแจ่วขมบ่กินว่าซั่นว่ามันบ่ทันขึ้นมาอยู่ครับ คันบ่ขมบ่กินนี่ก็ได้ นี่บัดนี้เฮาก็สิซอยหอมใส่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าแจ่วก็ต้องมีหอมละ แต่บักนาวนี่ ถ้าผู้มักใส่ก็ใส่เด้อครับส่วนผู้มักแจ่วส้ม อันนี้มันแจ่วขมครับพี่น้องมันผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ได้คือกันบ่ได้ห้าม เนี่ยพี่น้องกินข้าวไปเนาะกินข้าวแลงไปเนาะบ่ทันกินก็จะฟ้าวกินเด้อครับมากินนำกันเด้อนี่ นี่คือใส่หอมพี่น้องเอ้ย สมชื่อละหอมมาได้ไหม หอมบัว <coughs> นี่คือหอมขี้กินเด้อพี่น้องซื้อมาจากประเทศจีนหมดละ ว่าสิได้ใส่ก็ได้ ขวมผู้ขวมเขาไป นานๆที่จังสิได้กินเทื่อนึงดอกปากน้ำก็ได้เฮาก็ได้ ก็ บ่มีเงินสิซื้อปัน ซื้อซุมื้อที่ครับแนวนี้ก็ได้ โดนจังสิได้กินเทื่อนึงคือว่านั่นล่ะ เอามีหยังก็กินไปซะกันบ้านเมียงเฮา มีผักมีหญ้ามี ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะเฮาก็เฮ็ดด้วยกินไป โอ้ แน่นอนตัวนี้แม่ แซ่บแซ่บ บ่แซ่บก็อยู่บ่ได้แจ่วแบบนี้ แจ่วมื้อนี้ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเด้อจึงแม่น อ่ะ บ่มีเพียใส่ดอกครับ เอาใส่แต่บีซะมื้อนี้บีกวด ต้มน้ำขอห่อใส่ให้กันเอา แซ่บแล้วล่ะ บ่ซิมบ่ได้ดอกครับรอแต่ ถ้าอยู่ในกินเฮาสิแล้วสิทั่วนั่นแหละครับจังสิได้อยู่ได้กินนำกันบัดอ่ะ
ครับมาตอนนี้มาแล้วพี่น้อง
โอ้มาแล้วครับมาแล้วไม่
โอ้
ครับพี่น้อง
อิหยังนี่
นี่ครับปากหนาม
นี่ตีตัวนู้นว่าปากน้ำปากน้ำมันเป็นสีติ
ครับผม
จ้ะ
แม่นเดี๋ยวเอาจั่งซี้
โอ้
เดี๋ยวผมหั่นให้พ่อ
ครับ
พ่อนั่งกินอย่างเดียวเลย
คือเป็นตาแซ่บแต่ท่าน โอ้คือว่าหลานจะเนาะว่าสิกินปากน้ำปะนะหาทุ่มก็สิกินปะนะว่า โอ้โห
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวน้องโตโน่มาจังว่ากันอีกเทื่อนึงเพราะว่าสิกินไปถาเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง
ครับ
จ้ะ
ใส่น้ำยาล้อมของจังน้อยกัน
ถาเพิ่นไปเรื่อยๆเลย ผมสิหั่นมื้อนี้ผมสิหั่นให้พ่อเด้อเพราะว่า อันนี้ต้มไว้ประมาณ3 ชั่วโมงพี่น้อง
จัดหมดทั้งรถ
แต่มื้อนี้ต้มทางนอกบ่ได้เพราะ
นี่ละ
ฝนพี่น้อง
ตัว ซอยหลาย
ช่วงนี้คล้ายๆว่า อากาศเพิ่นสิรวนแหน่
ผู้การอยู่ดิ
แบบคล้ายๆว่าเราบางทีเรานั่งอยู่ดีๆบุ๊บบับโลดเนาะพ่อเนาะ
เตรียมตัวบ่ทันแล้วพี่น้อง
นี่แหละครับพี่น้องก็เลยได้ ต้มเตาแก๊สให้ ต้มเตาแก๊สก็เลยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งดอก
ที่ผมจะบากนะ สิละครับปัญหานี่สิเนี่ยคือฟ้าฝนไม่ตกนี่ ผมก็ที่
ครับ
บอกกับพี่น้องฟังเด้อครับถ้าบ่จะเป็นเขาจะไปแข่งไปตากเด้อ
จ้ะ
แม่นเนาะพ่อเนาะ
คือมันอันตรายแก่เจ้าของคักๆเด้
คือให้ save เจ้าของแล้วดีที่สุดตอนนี้
แม่นครับ อยู่ คันเวลาฝนเป็นตะตรงสิผมไปตึกแหอยู่ผมหนีเลยดิ ปลาไหลปานใดก็สั่งหนีเลยเฝ้าหนีเฝ้าเขาถึงไงถึงง่ายไปเลย
แม่น มันบ่คุ้มเนาะพ่อ
บ่คุ้มดิ โอ้ ขมในทีบ่ พอดีมับ
แซ่บพ่อ พี่น้อง ปากหนาม เฮ็ดง่ายอยู่แต่ใช้เวลาพี่น้อง
ค่ะ
เราต้มเฉลี่ยเลย3 ชั่วโมง
แต่มันต้มปลาคือสิเหลือแต่กระดูกเนาะ
โอ้ยก้างยังหมดพ่อ ครับ
อืม
เดินเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ อยากมาอยู่มากินน้ำกันได้ก็ได้ คือจังไงทราบเฮาเสียเพิ่นมาเพิ่นก็มาแวะกินข้าวกินน้ำกันนอนน้ำกันขึ้นนึงบ่ละ จังกลับบ้านลูกซอง นี่แหละครับ เวลาหลินน้ำหวานน้ำยาแล้ว ส่วนมากผมจะบ่ให้คนกลับเด้ ผมย่านมีภัยอันตรายต่อตัวเจ้าของบ่มีหยังดอก
แม่นครับ
คือหัวแจ้งตาใสแล้ว กินข้าวกินน้ำอิ่มเหลือเกินจังไปจังมา เขาก็ว่าให้ซื้อเราบ่ต้องห่อมานะครับมันมากินเขาก็มากินเลย
พอสุกเพิ่นมาแต่ละเที่ยเนาะเพิ่นมาเพิ่นแบบเพิ่นติดธุระแต่ว่าเพิ่นมาเล่นนำประจำครับพี่น้องเพราะว่า
มื้อนี้ว่ามาบ่มื้อนี้
มื้อนี้เห็นแวบๆอยู่
อืม
เพิ่นเป็นคนพื้นที่อยู่แถวนี้เพิ่นฮักพ่อปอมแม่ทองเพิ่นฮักช่องนั่นล่ะเพิ่นเลยบอกว่า เพิ่นอยากมาเล่นนำเรื่อยล่ะแต่ว่าคือ มันก็บ่ค่อยได้เพิ่นมาคราวเดียวเพิ่นก็ไปมันเลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังนำเพิ่นไปหว่านแหนำเที่ยหนึ่งเนาะ
แม่บ้านเพิ่นก็บ่ค่อยสบายเพิ่นก็เป็นห่วง
ไปกินข้าวหว่านแห แม่น
คือเพิ่นก็
กันจั่งซี้นะ
แม่หยังก็ล่ะ
แม่น แม่มุ้ย
แม่มุ้ยแม่มุ้ยครับ
ครับเพิ่นก็ว่า เป็นกระดูกทับเส้นหรือว่าเป็น ปวดสันงอนนี่ล่ะลงไปหาแอวนี่ล่ะ
ครับนั่นแหละครับ
แต่ว่าก็อยากให้แม่มุ้ยคือเราสู้ผู้คนล่ะบ่ได้เป็นก็อยากให้เซาหมดแหละครับ
แม่น
บ่แม่นว่าอยากให้เซาแต่ผู้เดียว ผู้ใดก็อยากให้เซาหมดนะครับ เพิ่นก็มาเห็นมาเยี่ยมนำกันเพราะว่าเพิ่นก็ ซ้ำบ้านเดียวกันแหละครับบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านติดกันนี่แหละครับพอสุขเราก็ได้ มีปูมีปลามีหมันนี่เมื่อวานนี่ พาผมเล่นน้ำยาบัดนี้ เล่นน้ำกันตัวบัดนี้
เพิ่นมักมาเลยกินนำพ่อปอมแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปดอกอยู่นี่
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เวลามีโอกาสดีๆนะ
ครับ
ได้ไปถ่ายคลิปหากินปลาน้ำสระน้ำหยังเนาะพ่อเนาะ
หา ปลามันหมานที่บ่สุก
เพิ่นมักหา
ตั้งแต่ปูอยู่หูไหนเพิ่นก็จักเด้อีจักฮอดว่า เนียนหูปูถึกนี่หูปูแม่นี่มันนี่จักหมดเด้
ปาโธ่คือสิเก่งคักเด้
เอาแล้วว่ากันหูปูถึกนี่มันสิขวยใหญ่
เออ
กันหูอันปูแม่นี่มันสิขวยน้อย
โอ้
เออสิเป็นความละวายอีหลีล่ะสังเกตเบิ่งหนูพุกมัน
เออ โอ้
สังเกตเบิ่งหนูพุกนี่คันขวยใหญ่ๆขี้ก้อนใหญ่ๆนี่ขี้ดินนี่มันขวดนี่ บักซ้ำโปรตีนโกโลเลียมบ่
หนูใหญ่
มันสิเป็นหนูใหญ่บัก
หนูถึก
หนูถึกบักหำโป่งอยู่ผู้เดียวนี่
เออ
แต่ว่าคันหมูก้อนน้อยๆแซ่ๆนี่มันสิเป็นหนูครอบครัว
อืม
แม่นคือละวายอีหลี บ่ได้ก็แซ่บบ่เขา
ครับพ่อ นี่กินแล้วเราก็กินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วเราก็ได้พักผ่อน
แม่นครับ
เด้อเนาะเราบ่ได้กินแล้วเราก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง กินพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ
เป็นของธรรมดาครับแดดลมล้มตกกินข้าวกินน้ำจะมี น้ำหวานน้ำยาไปแน่ธรรมดาเลยบ่ว่าบ้านใดเมืองไหนล่ะครับ เขาเจ้าก็มีอยู่สิตลอดละบ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้หรอก
แต่ว่ากินแนวเนี่ย ขอให้กินข้าวนำแหน่เด้อพี่น้อง
แม่นครับเรียนแตน้ำยาอะไรก็บ่แม่นนี่บาดเนี่ย
ถ้ากินข้าว แม่นครับแม่น
ใส่อยู่นี่ครับบัดนี้
คือเราต้องกินข้าวนำล่ะถ้าเราบ่กินข้าวนำบ่ได้เลยแนวนี้ผม เพราะว่าหลายๆเคสน่ะ สิญ้อนว่าบ่กินข้าว สิคิดว่าเจ้าของไงกินไอ้นี่แล้วบ่หิวข้าว
อืม
บ่แม่นดีเดะพี่น้อง
บ่ดิ
ตับไตไส้พุงข้างในพู้นแหล้ว
ครับกินแล้วให้กินข้าวซะ
บางเทื่อก็เพาะซอดก็ได้ดิ
เรามากินก่อนกินข้าวซะ ไอ้ตัวเนี่ยเขาเจ้าบอกว่ากินปั๊บเนี่ย มันสิมีต่อม น้ำลายเราเนี่ยปื๊ดออกมาคือจั่งเราอยากกินนั่นกินนี่โลด
อา <laughs>
มื้อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะเฮาบ่ได้ก้อยได้หยังเด้อครับมื้อนี้
บ่ครับ
นี่คือแจ่วขม
มื้อนี้วันที่ฝนตก
อ๋อจำเฮียงเด้อ จำหมดคำเลยบัดนี้มันสิบ่ขมริ้ว <laughs> ส้มจีฟ้าแล้วๆนี่นี่นะ
ลืมคาวเลยพ่อใหญ่
เพราะ
นี่แหละครับ
นี่
คันบ่ขมมันก็บ่แซ่บเอาเลยครับ
เอาจิ้มนี่
นี่คันบ่ขมมันก็บ่แซ่บ
อื้อฮือ
นี่ครับ FC ทุกคนครับ บรรยากาศ ยามคืน ตอนนี้ก็ประมาณจัก2 ทุ่มกว่าเนาะ
ครับ
บ้านนอกเราเนี่ยเงียบสงบ
โอ้ย
มันแบบร่มรื่นไปเลยพี่น้อง
ช่วงสำเนียงเงียบรุ่นแล้ว
อืม
จักหน่อยจัดแก้วนอนซื่อนี่เฮาบ่เบิ่งบ่ได้ดิบัดนี้
หมูมันว่าถามหาอยู่ว่าขึ้นไปอยู่สวนพะนะว่า
อืม
<coughs> บัดนี้ถามหากันอย่างดีไปแล้ว จำแม่บ่ได้แหม
<chuckles>
แม่ย่างไปหา จำได้บ่เบิ่งหน้า จำบ่ได้พะนะ แม่นผู้ใดพะนะว่าลองทายเบิ่งดูขนาดได้ยินเสียงอยู่นี่ คิดชื่อบ่ออกแต่ว่าหน้าคุ้นว่าซั่นจากกันไปแต่เป็นสาวพี่น้องเพิ่นไปเอาผัวอยู่ทางร้อยเอ็ด พอดีพี่ชายเพิ่นตายเพิ่นก็เลยมา
ครับผม
ธรรมดาคนเฮา
บ่เห็นกันแต่พลัดจากกัน
เพิ่นก็ ต่างคนต่างไปทำมาหาอยู่หากินอยู่สู่หม้องสู่แจเนาะ
หมู่เดียวกัน
มันก็เจ้าว่าจักปียังสิมาพ้อกันมันก็จำกันบ่ได้ปานใดดิ
บัดนี้พ่อว่า
ปาดเจ้าจุงมาตัวนี้ไหม
จำทองบ่ได้บ่ โอ๊ยแล่นกอดกันพี่น้อง
นี่ล่ะคนเฮาก็อย่า
ครับ
ลืมสังขารตัวเอง
จากไปแต่เป็นสาวเนาะเพิ่นไปเอาผัวอยู่ทางร้อยเอ็ดแล้วเพิ่นก็บ่ได้มา มาอยู่ดอกหั้งบ่พ้อกัน
มีสังวาสเขาเจ้าเว้ามาแล้วดิตามตำราของเขาเจ้าเว้า
ได้ยินแต่ว่าไอ้นางมาถามหามึงอยู่บ่เห็นจักเที่ยเพิ่นว่า
คนเฮาเห็นกันเนี่ยทักทาย ถึงสิเป็นหมู่เป็นพวกกันเจ้าของ
แม่นครับแม่น
รวยแล้วอย่าทำตัวว่าเจ้าของยิ่งเกินไป มีพี่มีน้องหรือมี เพื่อนฝูงเขาเป็นจังไดเขาอยู่จังไดถามสุขทุกข์ดิบกันถูกต้องที่สุด
อันนั้นก็ อันก็
ครับ
มันก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ
ครับ
คนทุกคนมันก็ไปบังคับใจจิตใจเขาเจ้าบ่ได้
บ่ได้เด้ครับ แต่ว่าก็เฮาก็อย่าไปลืมแนวซั่น
แม่นครับ
ก็เฮาเคยเล่นเคยอยู่เคยกินกันเล็กๆน้อยๆ บัดนี้เฮาใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ต่างคนต่างไป
แม่นพ่อ
กลับขึ้นมาก็ อย่าลืมตัวเจ้าของมันเจ้าของสิร่ำสิรวยหรือมันบ่รวย ก็สร้างเฮาก็เห็นกันกับว่าหมู่ว่าพวกกันคือเก่าล่ะครับ
แม่น
ครับผมมื้อนี้ผมก็ แสดงความเสียใจนำ
ครับ
อ้ายนำลุงเด้อครับ เพิ่นก็บ่ผู้ใดดิ เป็นเสี่ยวพ่อหำพ่อจอกเฮา เฮาเป็นน้องเขยเพิ่น ก็ธรรมดาล่ะคนเฮาบ่มีผู้ใดอยากล้มอยากตายหรอกแม่นบ่ มันถึงวาระแล้วก็ต้องไปแล้วครับตามธรรมดาล่ะบ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้หรอกครับ การสูญเสียหรือว่า ลมหายใจจากแต่ว่าเฮาก็ มีตำนานที่ว่า เฮาก็ฮักป้าฮักลุงอยู่ คือเก่านั่นล่ะ ถึงสิเป็นใดต้องใดก็สร้าง ว่าความจังซี่นี่มันเอากันบ่ได้กันคือ เฮาก็สิตายคือกันล่ะกับเพิ่นนั่นล่ะ เดี๋ยวสิตายเมื่อใดแค่นั้น
จะเว้าความตายเถอะพ่อใหญ่มันหดหู่
ครับ
<chuckles> หดหู่หัวใจ <chuckles>
บ่ต้องมันฮู้หรอกมันเป็นของธรรมดาครับมันเป็นของธรรมดา
เออ
มันหลีกบ่ได้แต่ว่าคือเราก็บ่อยากเจอ
ครับ
อืม
แต่แม้เจอมาเราก็ต้องทำใจพี่น้องแนวหมู่นี้แต่ว่าคือ
แม่นครับ
ทุกคน
ครับ
เกิดมาก็หนีบ่พ้นแต่ว่า
บ่ได้ดิบ่ได้ดิหนีบ่พ้น
เราสิใช้ชีวิตแบบใดให้มีความสุขก่อนเราสิจาก
ครับ
โลกนี้ไปเนาะ
แต่ก่อนอยู่นำกันกับพ่อดำกับลุงหำสิไปตึกสวนย้อนปลาสีเขาสีน้ำนำกันกินเนาะ
อืม
โอ้มีหยังกันได้อยู่ได้กินนำกันเด้
อืม
วันนี้เพิ่นก็เพิ่นบ่อยู่นำเฮาแล้ว เฮาก็ว่า ถึงอยู่เพิ่นก็สิ บ่ค่อยแข็งแรง หรือว่าเป็นโรคมะเร็งซอแซงซี่ก็ คันเพิ่นไปแล้วเฮาก็อวยพรให้เพิ่นว่าให้โชคดีให้มีสุข ให้ไปเนาะ ขึ้นฟ้าขึ้นสวรรค์ไปซะ นี่ล่ะเฮาก็ขอบบุญขอบคุณมันสิอวยพรให้ว่าคนเฮาก็เว้ากันจังซั่นล่ะแต่ว่าที่แน่ๆนี่ไปนำกันหมดแหละครับวางได้ก็บ่เหลือ
อืม
แต่ว่าเฮาสิไปมื้อใดโตมื้อใดแค่นั้นล่ะ มื้อนี้ผมก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อทั้งญาติพี่น้องของพ่อดำเฮาลุงดำเอิ้นลุง บ่แม่นนั่น มื้อนี้เอิ้นพ่อคันเอิ้นลุงลูกสิเอิ้นนำ
อือฮึ
เอิ้นพ่อเอิ้นพ่อดำลูกจึงเอิ้นพ่อดำเอิ้นลุงตะกี้เอิ้นลุงกับเป็นลุงดำ จนได้เอิ้นพ่อดำลูกเต้าก็เลยว่าโอ้พ่อดำว่าซั่นลูกเต้าก็เอิ้นนำก็ดีใจดิ เพิ่นไป สู่สุคติของเพิ่นแล้วก็ ขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญเด้อครับไป ทางสวรรค์ชั้นฟ้าเฮาก็บ่ฮู้กันแล้วว่าจักสิไปแบบใดต่อแบบใดก็ต่างคนต่างสู้ชีวิตเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับมื้อนี้ไปจังไดมาจังไดก็จังคอยติดตามอีกต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ เก่าขึ้นมาสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ